สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมู่ทอดแหนม นี้เรากลับมาเล่นเกมอีกครั้ง <laughs> วันนี้เราอยู่กับเกมเขย่าต่อมฮา ซึ่งเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่ใช้สมองเป็นอย่างมากเลยเรามาดูว่าสมองอันหลักแหลมชาญฉลาดของผมเนี่ย จะผ่านด่านได้กี่ด่านเฮ้ยอันที่หนึ่งนะครับชิ้นไหนใหญ่ที่สุด เอ่อจากการที่ประสบการณ์ผมนี่เนี่ยก็มองว่าเป็นแตงโมอยู่แล้วฮะ <laughs> แตงโมมันใหญ่สุดนะในชีวิตจริงนี่นะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เออ เป็ดมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้ไม่ใช่เป็ดตัวนี้เป็นไก่นะฮะเราไม่นับนะหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
Surprise, motherfucker.
ปิ้งเอาผิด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 อ๋อหนึ่ง สองเอ้ยมีเก้าตัวกดโอ้โห เรียบร้อยถูกครับมาถึงด่านที่สามกันแล้วไปเริ่ม เอออันนี้ใครสูงที่สุด เออมันต้องเป็น เออยีราฟดิยีราฟไป เอาใครอ่ะโอ้โหพระอาทิตย์พระอาทิตย์ต้องใช้แน่ๆเลยคิดว่าโอ้โหเรียบร้อย ฉลาดจริง หาแตงโมที่ไม่เหมือนกับชิ้นอื่น เออไม่เหมือนหรอ มันก็เหมือนกันนะหรือว่ามันจะขยับเฮ้ยขยับได้ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเออนั่นแน่ ไม่ได้แดกกูหรอก ไปถูกโอ้โห เก่งชิบหายเลยคนเลยวันนี้กรงเล็บแมวเออกรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บ ลูกแมวมากที่สุด มันต้องขยับได้ใช่ปะไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ขยับไม่ได้ คล้ายหรอ มันต้องเป็นอันนี้ปะไม่ไม่ได้คลิกไม่ได้ตึ๊บ ทิ้งทุกอันเลยเอาเชื่อ เปิดอันนี้ดูอันนี้ดูเฮ้ยทำไงอ่ะเฮ้ยชิบหายแล้วเออเราจะไปใช้ตัวช่วยนะครับน้องๆคลิกไหนวะ คลิกโง่แม่งเลยเฮ้ย เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว ทำไงวะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันอันไหนกันเนี่ยเฮ้ย กรงเล็บแมวเหมียวอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บลูกแมวมากที่สุด เฮ้ย อันนี้เหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้นะเป็นขากองไฟที่ใหญ่ที่สุด คือมันสามารถเลื่อนได้นะเห็นไหมเห็นไหม มันเลื่อนได้นะ ใหญ่ที่สุดหรอมันต้องเป็นอันนี้ปะ เฮ้ย ไหนวะนี่เหรอ คลิกลูกอันแม่งเลยไม่ได้ เฮ้ย อันไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วกองไฟไหนมันใหญ่ที่สุดวะ ฮะ รวมกันเหรอ ฮะฮะอ๋ออ๋อ อ๋อแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เด็กผมหรอกนะครับน้องๆ โม่อะระดับเซียนด่านต่อไปเลยนะ เอาด่านต่อไปด่านต่อไปอ๋อ รถจอดอยู่เลขที่ไหนเออยี่สิบอันนี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเลขที่เออยี่สิบอันนี้ยี่สิบนะ อันนี้ยี่สิบเจ็ดหรอสิบห้าแปดเอ้ย อะไรวะเนี่ย ลองลองสิบดู ไม่ผิดว่า เฮ้ย แม่งเริ่มยากขึ้นมาแล้วว่ะ เออ เออโอ้ยขอตัวช่วยด้วยนะอันนี้ไม่รู้จริง เออทิปย้ายรถออกแล้วก็จะรู้ว่าโอ้โห มันย้ายได้กูเสียค่าโง่อีกแล้ว นี่หรอ โอ้โห โอ้โชว์โง่เลยทางนี้ขอไม่เอานะตัดทิ้งอ่ะต่อไปปลุกนกฮูกสิปลุกนกฮูกสิ ปึ๊บเอาแดดมา เฮ้ยปลุกไงวะ เออเฮ้ย เฮ้ยจริงดิไอ้กูปลูกไงวะ ปลูกนกฮูกโอ้เขย่าต้นไม้ไม่ได้อ้าอยู่นี่ไง เออ เออนกฮูกนี่มันเป็นสัตว์กลางคืน เราต้องเอาดวงอาทิตย์ออกเออดวงอาทิตย์ออกเออออกไงอะเฮ้ยเอ้ยออกแล้วออกแล้วเฮ้ยโอ้โหสมองกันหลักแหลม อันนี้นะฮะ เออจริงจังหน่อยนะคุณให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ เออผมให้คะแนนเต็มเลย อยู่เป็นนะ โอเคครับทุกคนชอบกันไหมที่พี่เล่นเกมแบบนี้เกมแบบที่ต้องใช้สมองแต่ว่าพี่เก่งอยู่แล้วยังไงพี่ก็ผ่านนะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมึงได้เห็นความฉลาดของพี่ด้วย โอ้ยหายใจไม่ออกฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ดีเดี๋ยวใครที่อยากให้พี่เล่นเกมต่อไปคอมเมนต์มาบ๊ายบาย